สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงาน Home Solar นะครับหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ ของเราก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะครับอยู่กันที่ตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นานะครับของลุงยนต์ นะครับสำหรับลุงยนต์เองนะครับก็มีอาชีพเกษตรกรพื้นที่ประมาณ20ไร่นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ได้ จ้างรถไถนะครับเริ่มมาปั่นนาแล้วนะครับก็เตรียมที่จะเพาะปลูกนะฮะเตรียมที่จะหว่านข้าวเป็นนาปรังนะฮะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ3เดือนกว่าๆนะครับก่อนที่จะเข้าฤดูการทำนาปีนะฮะก็ประมาณสิงหานะฮะถึงจะเริ่มทำนาปีกัน นะครับ ตรงนี้นะครับลุงยนต์บอกว่าจริงๆแล้วจะได้หว่านแล้วแหละครับนะฮะต้องหว่านไปแล้วแต่ว่า ขาดน้ำครับไม่มีน้ำนะฮะถึงฝนจะตกลงมาแต่ว่าน้ำก็ยังไม่เพียงพอ นะครับ ปกตินะครับของลุงยนต์เองเนี่ยนะฮะจะใช้เป็น บ่อน้ำตื้นนะครับแต่บ่อมีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้นะครับลุงยนต์นะฮะให้ความไว้วางใจทีมงานของเรานะฮะให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยลุงยนต์ใช้เป็นบ่อน้ำตื้นแล้วก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ บ่อนะฮะเราทำค่อมบ่อเดิมนะฮะเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะตรงใต้แผงนะครับ ปกติแล้วลุงยนต์จะใช้เครื่องยนต์สูบเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็ 40-50 บาทเนี่ยนะครับมีอยู่นะครับสำหรับค่าน้ำมัน นะครับก็ไม่ไหวสู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับ ก็เลยนะครับให้ความไว้วางใจกับทีมงานมาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อ นะฮะสูบน้ำแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำมันนะครับต้นทุนในการทำนาจะได้ลดลง นะครับก็บริเวณตรงนี้นะครับป่ามะคาบนี่น่าจะเป็น ถ้าเป็นโซนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาก็ยังไม่เห็นเลยนะฮะ ลุงยนต์ก็เลยให้ช่างมาเจาะแล้วก็ ให้เราเข้ามาติดตั้งนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปั๊มนะครับตัวนี้เราใช้เป็น 5.5 แรงม้านะครับ4ใบพัด บ่อของลุงยนต์เนี่ยเจาะไปที่18 วานะครับ นะ18 วาเราหย่อนท่อลงไปที่7ท่อนนะครับ7ท่อน น้ำที่ออกนะฮะท่อขนาด3นิ้วนะครับพุ่งออกมาเป็นลำเลยนะฮะถือว่าน้ำดีน้ำสวยเลยนะครับ นะออกมาแน่นๆเลย นะครับบ่อเพิ่งเจาะเสร็จเมื่อวานนะครับก็ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ นะฮะ เนี่ยฮะออกมาแน่นๆท่อเลยนะครับ พุ่งมาเป็นลำแบบนี้เลย นะฮะ ส่วนแผงนะครับแผงเราใช้เป็นแผงโพลีนะครับ ทั้งหมด18แผ่นนะครับต่ออนุกรมกันมาหมดเลย นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับตรงนี้ก็แน่นอนฮะเราก็ติดตั้งมาตรฐานนะครับมีตอหม้อมาลงเป็นตอหม้อปูนนะครับแล้วก็เหล็กกาวไนท์นะครับกันสนิมทำสูงนิดนึงตรงนี้ทำสูงนิดนึง นะครับด้านต่ำนี่ประมาณ2เมตรนะครับด้านสูงก็ประมาณ2เมตร80นะฮะเพราะว่าตรงนี้หน้าน้ำมีน้ำท่วมนิดหน่อยนะครับน้ำท่วมนิดหน่อยก็ประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับน้ำท่วม นะครับก็ต้องทำสูงเพื่อหนีน้ำนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราใช้อินเวอร์เตอร์นะครับแบบไหนนะครับค่าพารามิเตอร์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 10:30 นนะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่51 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ขนาดต่อโหลดนะฮะอยู่ที่ประมาณ600นะฮะ output ออก360 กว่าๆนะ360 กว่า370นะครับโดยประมาณนะฮะกินกระแสอยู่ 8.7 แอมป์ นะครับสวยๆนะฮะทำงานได้ นะฮะถือว่าเต็มประสิทธิภาพนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดสลับสำหรับ กรณีที่ จะใช้เครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้าสามเฟสเข้ามาช่วยในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเบรกเกอร์ DC กันฟ้าแล้วก็ในส่วนของ timer นะครับขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับตั้งเวลาเปิดปิดนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเอง นะครับ เราก็ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ของ INVT เช่นเคยนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้งานมาแล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรดีนะฮะไม่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับการเคลมเลยนะครับถือว่าทนหน่อยนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะเราก็ทำกรงครอบไปให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับกันขโมยนิดนึงนะฮะกันขโมยนิดนึงครอบไปให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็น ลุงยนต์นะฮะลุงยนต์นะฮะเจ้าของ นานะครับให้ความไว้วางใจกับทีมงานลุงเป็นไงบ้างครับน้ำ
ใช้ได้ออกดีออกแรงดี <laughs> ออก
นะฮะ ออกดีนะฮะออกแรงดีไหม
แรงดี
ใช้กับเครื่องเนี่ยเทียบกับเครื่องแล้วเนี่ยออกเป็นไงฮะใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียง
นะฮะน่าจะพอใช้ไหมลุงน้ำขนาดนี้
อ๋อนาเรา
พอนะนาเราประมาณ 20 ไร่นะออกขนาดนี้ใช้ได้อยู่นะครับ
นา 20 ไร่ ใช้ได้ใช้ได้พอ
นะฮะ ก็นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ นะฮะก็ลองโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะฮะที่ทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับก็โทรเข้ามานะฮะที่เบอร์ 0815968826 นะครับก็ติดต่อกับช่างเอกนะฮะหรือว่าทีมงานได้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะซื้ออุปกรณ์ไปติดตั้งเองนะฮะก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่ร้านนะครับเข้าไปปรึกษากันก่อนนะครับขอบคุณนะฮะสำหรับทุกท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของเรานะครับขอบคุณมากครับผม